เออยายซอยหยังบ่ได้เด้อพุ่นกับแก่ที่เทิงหันเฮ้ย
จับ
เออกับแก่กับแก่ เออกับแก่กับแก่นี่ อย่าขึ้นไปนะใครขึ้นไปกับแก่กินตับใครนงใครตุ๊กใครงอแงงอแง ตุ๊กแกกินอะไรนะ เออนั่นแหละนั่นแหละถ้าใครงอแงใครบอกไม่ฟังเหมือนกันเลยจะกินตับเลยนะ จ้า เออมันจะกินตับเลยอย่าขึ้นไปนะ เออใครบอกไม่ฟังแล้ว ใครบอกไม่ฟังโอเคเลยนะกินตับเลยนะ เออใช่ใช่ใช่ หนูกลัวไหมหนูกลัวไหมกลัวไหม น่ากลัวจัง ยายยาย ยาย แรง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 โอ้ แรงโอ้ย ขนมติดขา ตับตับตับใครงอแงตุ๊กแกกินตับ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 โอ้ยจะมานอนตรงนี้เหรอคะ เออ เนอะโอ้นอนนอนโอ้ยนอน
เจ้าสิแขนนี่เจ้าสิหยัง
อุ้ยทำหน่อไม่ส้มค่ะ
บ่
เออเอาอ่อนๆเลยนะเออเออเออโอเค เดี๋ยวโอเคได้อยู่ปาดตรงนี้ออกสับสับสับเหมือนคือสับเขาตอนมะฮุ่งอ่ะ ตอนมะฮุ่งเลยแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะพอสับแล้วก็แช่น้ำไว้แล้วก็เอาไว้สัก2 คืน
กินบ่ได้หรอกลูกหลานบ่แม่นน้ำกินน้องไม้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 
หน่อไม้เพิ่นส่งมาให้อันคุณพี่คุณ
นั่นน่ะ
หน้าคุณลูกส่งมาให้ จะจังหวัดน่านถูกไหมมาหอดข่อยนั่นแหละ
หน่อไม้ค่ะจะทำหน่อไม้ส้ม
อันนั้นแล้วพอดี
ไม่ใช่แนวกินค่ะ
นอไหลหรือนอหยังนี่ล่ะแม่นบ่วะยาย
จึง
นอหยังเหรอ
เฮ็ดกินบ่ได้เฮ็ดกินบ่ได้
เป็นหน่อไม้ไหลหรือหน่อไม้อะไรนี่แหละ
ไม่ถึงกับคุณพ่ออย่างนั้น เอ้าไล่สดบ่ อ่ะ
กัดขาดิโอ้กัดขาสักหน่อย ดิ้ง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  ดิ้งดิ้งดิ้ง ดิ้งดิ้ง